ที่ตุ้มโฮมยามแลงนะคะ
ถ้าไปห้ามไปหมดนะ
อ้อมเขียดน้อย
ไปที่8 โมงหรือมั้ง
พอดีเลยทำบุญเสร็จ
อ้อมเขียดน้อย
พวกเจ้าก็ไปตัวแทนก็ได้ ส่งตัวแทนไปก็ได้จะทำบุญ
จะได้กลับ9 โมงเช้า
ตื่นไปวัดน้ำเภอเด้อ
ไม่ต้องไปแล้วคนที่บ้านคนที่ว่างก็ไปไม่ยากอะไร
ได้ขบวนลงมาอยู่เนาะแต่พออี
ก็ไปรับสิเออก็ไปรับเออพูดเฉย
อ้าวมีองุ่นด้วย
ไม่ใช่อะไรวะอะไรอันมือเขานับต้นไม้บ่ได้เนาะ
ข้างหน้า
ต้องส่งก่อน
มันเสียป่ะ
มือจะอย่างทอดแตก
ถ้ารถทุกวันอยู่ไม่เป็นไรมันชุ่มอยู่เว้นสักซ่อมท่อก่อนก็ได้
มันเสาร์ก็เป็นไรครับ
ถ้าหดตอนเรื่องอยู่มันสีมันก็บริแห้งไปนั่นไง แต่ถ้ารถวันหนึ่งก็หนีไปประมาณอีก4-5 วันมานะมันแห้งต้องต่อเนื่องเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยมันก็จะมีความชุ่มชื้นมันเหลืออยู่
ยาชีบกินมา
การอ้วนเหรอ
ก็ลดความอ้วนกันเลย
อืม
อาหารยังมาแรงมันมีประโยชน์
ไม่กินยังจะอ้วนเลย คนกินยังไม่อ้วนเลย
ไม่จริงๆไม่ได้ความอ้วนหรอก ถ้ากินเยอะจะโตไวไงโตไวก็ยิ่งแก่ไว ก็เลยไม่กินเลย ไม่ให้ตัวเองโตแล้วก็จะได้ไม่แก่
เออนี่ไปน้ำปูไปซื้อพวงมาลัย
พวงมาไล่อีหยังก็ต้องไป
จะฝากอะไรตัว
อะไร ต้มอะไรอะไร
ฝากซื้ออะไร
ไม่ได้ไป
ก็จะไปนั่งไหน
ซื้อได้
เจ้าคน
นี่พวงมาลัยอะไร
พวงมาลัยขนาด
พ่อแม่นะเมื่อนี้ไม่ได้ไปน้ำเบิด
ไก่ไก่ก็ซื้อเป็นไก่หัน
ใช่ค่อย
ก็ซื้อเป็น
ค่อยจะไปด้วย เพื่อนน้ำมนต์อีกสองเจ้าจะนั่งไหน
จะนั่งกับบ้าบ่
เออน้ำมันต์ผมบอกชื่อใกล้มาเด้อ
เออยังก็ซื้อมาหรอกโอ้โห
ไก่พวงมาลัย
เกือบบ่ยอมเนาะ
เมื่อนี้ไม่ได้ไปน้ำเบิดมือเลย
มันว่าจะไป
อันไหนของมันมีวะ
เหลือบนรอดมันเถียงไปมาได้
อันนี้ป่ะ
ใช่ อันนั้นอร่อย
จะไป
บุญเหลือบุญรอดก็ไม่ถึงเกิดย้ำ
ไปลงมาเอา
ไอเอ
เถียงเจ้าเจ้าอีก
เมื่อมันหอยอยู่เว้ย
แล้วว่าลักลี่มาเขาก็หัว
กินกุญแจไปคอยนะ
เบิ้ง ข่อยหู้แล้วว่าเจ้าจะไปข่อยนั่งบัวเอาเขามาแปลงฟันหนักๆไปเลยผูกไปเลยค่ะว่ะไม่ต้องกลับไปหน้าว่ะ
เมื่อกุญแจ
ไปชุดนอนเลย
กุญแจงั้นอยู่หน้ารถเด้อคุณแม่เราลงมาแต่เมื่อวานได้เถียงคอยนั่นมันบอกว่าจะซื้อเกลือไปบุญเหลือบุญรอดยังว่าจะไปก็ยังว่าจะไป
เออผิดแผนอย่างแรงเลยนะเมื่อเช้ามาแล้วไม่เจอรถน่ะ
ฝากกุญแจไว้หน้ารถหน่อยมันมาเตรียมของยังเอ้าไม่เถียงตรงนี้
คือเดินมาปุ๊บแบบเอ้ารถไม่อยู่แล้วเสือเข้าไปแล้ว
โอ้โหต้นวาเลนไทน์เหรอเนี่ย
มาในบ้านยังก็ขายเลย
ได้ยังหัวนะ
มีแค่มีโครงการตั้งหลายอย่างไงเมื่อเช้า
ไม่ได้ไปนี่ว่า
มันก็ไม่ได้สักอย่างไง
เบิดเลย
มันพลาดไปหมดทุกอย่าง
เก็บพักไปให้บนเรือบนรอด
เหลือไปแล้ว
ปากกาแต่ละละซับเอาไปเมื่อแต่ละมัน
คุณเรียกไปให้วัดย่า
มันนี่เราจะกิน
เขาบอกอยู่เห็นแม่ดาว่าอยู่ว่าอะไรอ่ะผักไป
กินปลาเผาอย่างเดียว
วัดอะไรไม่รู้ไปบอกแล้วแม่ครัวอยู่
ของพ่อดานะอ่อนยืดเจ้าของค่อย
เออผักสลัดน่ะพอดีเก็บไปวัด
ก็เขา
แปะซะเขาว่า
ให้ไปกินพรุ่งนี้เขาจะมีแปะซะให้กินด้วย
โอ้โหปลาเป็นอะ
แปะซะที่ไหน
ที่วัด
ที่ว่าเมนูที่เขาเตรียม
เขาทำเลี้ยงพระวัดเขาทำครัวในวัด
ทำแปะซะเลี้ยงพระ
เลี้ยงพระ เดี๋ยวเราไปประเคนเราก็บอกว่าเหลือไว้บ้างนะ
เอาเวลาจะกินก็ เวลาจะกิน
ไม่ต้องไปแล้ววัดนะ มันบอกว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
อย่าเฝ้าอยากอย่าเฝ้าอยาก
ไปต่อตะโกนให้จบจบ
ถ้าพวงมาลัยยังไม่จบต้องใช้เลือกลมเลือกพวงมาลัยได้แปะสะแล้วหัวปลาได้ไปหัวปลา
แม่ไม่ได้
ไปหัวปลาไปเนาะ
ไปโลด
โอ้หัวปลา
หัวปลาแปะสะเนาะแต่มันจักหัวไป
เก้า
นี่จะไปไหน
เก้าตัว
นั่นหาส่วนร่วมหาส่วนร่วม หามิวส่วนร่วม
ไปวัดไหม
ถามว่าลูกท่านบ่ไปวัด
ไป
ไม่งูคุยได้มีคนจน
ไปกับย่าไง
ไปกับย่าเนี่ย
ลุงเสือเอารถไป
ไม่เวลานอนตื่นสายไม่ได้หรอ
อืม
แม่เหรอ
ย่าจะไปกินหัวปลา
กินไปซะที่วัด
ยังไม่ได้
จุดประสงค์คือไม่ได้ไปเยี่ยมพงเยี่ยมพระอะไรแล้ว ไม่ได้ไปเยี่ยมพงเยี่ยมพระจะไปกินแป๊ะซะ
เยอะด้วยนะ
เอาท่านผอมจริงนะท่านผอม
ถุงเนื้อถุงเนื้อ
ผอมเยอะมาก
เรื่องถุงเนื้อ
ห่อด้วยเลยเหรอ
ปกติอยู่แล้วแต่ว่ากุ๊กดูกุ๊กกอกอ่ะ กลับมาตั้งเบื้องรวดในกระเป๋าตรงนี้แหละของติดใหม่ติดมือมันน่ะ ไปงานงานน่ะ
หายก็ไปช่วยงานเนาะ
มิวมิว
รวมบุญลอยหนึงเตรียมกระตาไปพร้อม
เล่นแบดเป็นปะ
ซอยเศร้าบาทแล้วสูตรกินส่งขา
โอ้ยอะไรง่ายๆนึง
เล่นยังไง
โอ้ย ดูมาโลด
มืดปลานี่มืดมาแม่
ตบเลย
ทำไมอ่ะ
หวานดีอยู่
ปลาเผาเนี่ย
เล่นแบบไง
ตอนไหนตอนไหน
จักมือ
ตอนเน็ตมันมา
จักมือ
สั่งเน็ตมันอยู่
เดือน
ที่หลินทำบ่อยแล้วก็มีเวลาหลิน
เดี๋ยวฟิวมันเกิดจาก
แม่เล่นแบดเป็นแม่ก็ไปเล่นสิวีรกรรมตอนท้องหนูยังจำได้ดีเลยนะ
โง่
ขนาดท้องนั่นน่ะ
ท้องเล่นแบบ
ขนาดอยู่ในท้องยังจำได้เนาะ
เออ
ฮะ รู้ตัวตั้งแต่อยู่ในท้องเลยเหรอ อ๋อ
น่า ซื้อกระดูก
อืม
เลยไปซื้ออันละ900
นั่นน่ะนั่นน่ะ แจ่วอ่ะ
ไปมาไปมาแล้วบอก ไปเซเว่นมาแล้วบอก
ได้ข้าวต้มขนมมากินเลยเด้ บ๊ายบายแล้ว คิดว่าไปเอาบ้างข้าวหลามนะมาหายาที่กินค่ะ
อืม
แซ่บแท้
มาสู่ยากินไป ไปเร็วแม่กล่องแม่ล้างค่ะ
ไม่เอามันก็ไม่เอาละ ยังจะอุ้ม
ก็เอาไปหมากินหมดแล้ว
อ้าว
อีหลี
เรียบร้อย
อะไร
มันตกแล้วเหรอ
ข้าวหลาม
บอกว่าแซ่บ
กินข้าวเหนียวนะ
เลิกเลยล่ะ
ละเอียดเลยบ้านเราบริกินน่ะนะว่าเราว่าใส่อัน ไหน
เริ่มเด็ก
ไม่ก็ไม่มีก็มันเอาไปแล้ว
โอ้มันเร็วเด้อหมาเนี่ย
มันจะว่างไหวมามันหิวโหย
ขนาดของมันอยู่ในถุงอ่ะ
อืม
มันยังแบบลากไปกินโดยไม่รู้จักมันเป็นเพลอ ตอนที่มันคาบกาแฟแอนไปอ่ะแล้วมันก็กัดซองกาแฟเขาไม่รู้ว่าเป็นกาแฟมันก็ทิ้ง
เหมือนกระสอบข้าวสารที่ภาษามาค่อยๆน่ะพูดมันเอาไปสวน
เออมันไปในสวนอ่ะ
เก่งเนาะแก่ไปได้นักกันนะ
อืม
คนมันหิวเนาะ
ร้านกาแฟประตูแวบนิดเดียวไก่ป้อมหายอยู่เรื่อยสองครั้งเลย
ไก่ไพลิน
บอกไอ้ป้อม
ขนาดแง้มๆใช่ไหม
ขนาดประตูมีให้หมาไปคาบกาบไก่นะโอ้ยนะป้อมเลยสองครั้งอยู่นะ
แต่จริงๆอ่ะมันอยู่เนี่ยมันก็กินเยอะเหมือนกันเนาะ
เปิดยากไงมันเรียนยากอยู่แล้วนะประตู
มันเปิดข้างไว้อย่างเงี้ยแหละ
โอ้
เปิดข้างไว้ออกมาจังสิแม่ หาไม่ที่มาไปเดี๋ยว ไอ้มันความสภาพของมัน มันจะออกแล้วก็ปิดออกแล้วก็ปิด ให้มันเคยชิน
แล้วถูพื้น ระบายก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ